โอ้โอ้
เล่นอะไรกับโม่ลูก
ไม่ยังสบาย
อ๋อฝึกให้โม่ยืนสองขาโอ้ นี่เป็นเทคนิคการฝึกแบบใหม่นะคะ ฮะ แล้วโม่ยืนได้ไหม อืม
มันมีเริ่มจากที่พิงกำแพงก่อนไงต้องฝึกให้มันไม่เมื่อย
นี่หนูคิดเองเหรอลูก ฮะ
ฝึกนานแล้ว ต่อมามาตรงนี้บ้าง คิดเองอยากให้โมยืนสองขาให้
อืม
ทำได้ ดูมันเก่งไหม
ไหนปล่อยมือสิคะหล่นไหม อ่าแล้วให้โม่ยืนเองนะคะได้ไหม
อืมโม
โม่ยืนสองขาหน่อยโม่
โมมันยืนเองไม่ได้มันต้องฝึกปะ มันยังเล็กอยู่ มันต้องฝึก เนี่ยหนูค่อยๆฝึกละ ลองก่อน
เขาฝึกกันแบบนี้ที่ไหนคะเด็กจิ๋ว อืม
เขาต้องฝึกแบบเอาอาหารหย่อนแบบนี้เหรอ
ป้าไม่รู้หรอกไปเข้าโรงเรียนไหมไหมคะ
ไปห้องโรงเรียน
แต่หนูจะไม่เจอโม่อีกเลยเดือนหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ก็ไปอยู่โรงเรียนประจำอะครับ
ไม่ไปอยู่โรงเรียนเราก็ไปเยี่ยมเขาได้ไม่ใช่เหรอ
ป้าไม่แน่ใจครับ
คือโรงเรียนบางโรงเรียนเขาก็ไม่ให้ไปเยี่ยมบางโรงเรียนบางโรงเรียนเขาก็ให้ไปเยี่ยม
ป้าไม่แน่ใจ
แต่หนูอยากไปอยู่กับมันนะไปนอนที่นั่นเลยอ่ะ
โม่ยืนสองขาแล้วโม่
มอ ไหนโชว์ท่านผู้ชมสิ นี่หนูอุ้มหนูอุ้มโมแบบนี้ได้เลยนะ
อืม
แบบหันไปข้างในแบบนี้ ดูดูดูลองแบบไม่จับขาบ้างนะ
อืม
แบบแค่พยุงหลังเขาอะดูซิว่าเขาจะทำ ไม่ได้ ทำไม่ได้ นี่นี่คือมันยืนเองนี่คือมันยืนเองเลยนะ
อืม
หนูแค่จับมือมันเฉยๆฮะ
ระวังเขาหงายหลังไปนะลูก ระวังเขาหงายหลังไปนะ
โอ้โอ้โอ้ อ่าให้พักก่อนมันเมื่อยมันเมื่อยไม่ใช่ว่าอะไรหรอก มันก็ฝึกมั่วไป
อาชีพเหรอ
มันอย่างเงี้ย เออหมามันชื่อมันหรือมันตดคล้ายๆคนเลย พวกเคยตด
จริงอ่ะ
จริงๆเหม็นมากเหม็นจนหนู
แล้วมีเสียงไหม
นี่
เหรอเสียงเป็นไงฮะ
ใส่ลอง ไม่ แบบนี้ แต่เสียงคล้ายๆหนูอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองท่านผู้ชมลองถ่ายโม่ดูนะอ่ะเวลาโม่ยืนสองขา
อ่ะโม่ยืนสองขาพี่ Prim หน่อยพี่ Prim สอนฝึกให้โม่นะ
อ่ะยืน นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะแค่แค่จับขามันเฉยๆนี่มันยืนเอง จับขามันเฉยๆแล้วพอเราวางมันก็จะปล่อย เฮ้ยมันว่างอยู่ เฮ้ยนี่มันเดินเองนะหนูไม่ได้ดันนะมันเดินเอง
เก่งอ่ะโม่ เก่งเหมือนเจ้าของเลย
สวัสดีค่ะ
ทำไมวันนี้เขาดูเรียบร้อยครับเด็กจิ๋ว
วันนี้ไม่ใช่ว่าอะไรหรอก หนูง่วง
ง่วงนอน แล้วหนูเอาเขามาเล่นทำไมคะไม่ปล่อยเขานอนไปคะ
ไม่พูดผิดไม่ใช่ว่าง่วงที่เขาเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันซึม
อ้าวก็นั่นแหละซึมเพราะอะไรนะคะ
ซึม ซึมเพราะมันซึม ก็มันซึม
หรือเขาเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเริ่มนิ่งแล้ว
อืม
ฮะ นี่เขาเป็นเด็กห้าขวบแล้วนะ
เออ พอโตแล้วมันจะ โตแล้วมันจะเริ่มนิ่ง แต่มันยังเลียอยู่เลยนะไม่น่าหรอกมันง่วงเอาไปมันไปนอนเถอะ
อืมพาไปนอนแล้วสงสารเขา
ไปนอนเถอะมันง่วง
เดี๋ยวนะ อ่ะให้เขายืนสองขาอีกทีสิ
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับเขียนสการ์ดชมอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาดีทำไมคะ
เอาก็ สวัสดีค่ะเหมือนเวลา นักสืบข่าวเขาปิดคลิปกันไงมันเลย
ทำอะไรลูกฝึกให้ยืนอีกแล้วเหรอครับ
นี่ไง ฝึกให้มันเดินถอยหลังก็เดินเดินหน้าเวลาเราเราจับแขนมันแล้วเราพามันไป ฝึก เนี่ยมันจะเดินมาเห็นไหมมันจะเดินตามมา ที่มันเดินนี่นี่หนูแค่จับแขนมันเฉยๆนะมันเดินมาเองนะ
อืม
จริงๆ
ทางบนเคยเห็นเขาฝึกโม่ยืนสองขาไหม เนี่ยฝึกทั้งวันเลยวันนี้ <laughs> อืม
พิมพ์มาเหรอ ฝึกยังไง
เนี่ย
จับอย่างเงี้ยเหรอ
ให้ยืนพิงเนี่ยเออ
อ๋อแล้วโมเขาทรมานหรือเปล่า
วางมุม
ไม่เขา
เขาชอบเหรอ
เขายืนนิ่งมากเลย
ไหนอย่างเงี้ยเหรอ แล้วเขาเมื่อยเปล่า ไม่ว่ามามากมากไปจะเมื่อยปล่อยเขาบ้าง
เนี่ยที่ที่หนูดึงมาเนี่ยคือหนูดึงไปแขนนะหนูไม่ได้ทำขามันนะแต่มันเดินมาเอง
ก็ชัวร์สิหนูดึงแขนเขามากเขาก็ต้องเดินมาตามเพราะว่าเขาจะต้องไม่งั้นตัวเขาก็เอียงแล้วสิคะ
แต่เขาแบบสองขาสิ
อ่า อ่ะพอแล้วลูกพอก่อนให้โมพัก
โอ้ เก่งเก่งจังเก่ง มันชอบกัดหน้าหนู
<laughs>
มันชอบเอาขามันชอบเอาคางมาใช้กับขานี้ปึ๊บปึ๊บ
นี่ระหว่างโมโมทาโร่กับหมีหมีรักใครมากกว่ากันครับ
มีหมี เอ้ยโมโม่
จริงเหรอ ระหว่างเออระหว่างโมโม่กับป๊าป๊า
ป๊าป๊าสิ
อ๋ออ๋อหนูไม่เห็นฝึกป๊ายืนสองขาบ้างเลยอะ
ก็ป๋ายืนสองขาได้แล้วอ่ะเดินสองขาได้ตั้งนาน หนูไม่ต้องจับเลย แค่ป๋าคือคนหนูคนก็ต้องยืนสองขาสิเอ๊ะ งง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  อยากฝึกให้เขาเดินข้างนี้เขาเดินเองนะ
เนี่ยหมาที่เขาไปแสดงกายกรรมอ่ะเขายืน ยืนสองขาแล้วก็เดินกึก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 ตั้งไกลนะเคยเห็นใช่ไหมจำได้ไหมลูกที่ไปเห็นที่สวนสัตว์อะ
คือมันทำแบบนี้แล้วมันก็ก้มแล้วมันก็จะลอยห่วงไปเลยอ่ะ
อืมเก่งนะ
เก่งอ่ะ
แล้วมีแบบว่ายืนเดินสองขาแล้วกระโดดได้ด้วยนะจำได้ไหมกระโดดลอดห่วงอะ
ยืนสองขาแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่แต่แต่เวลาลงห้ามสี่ขานะห้ามสี่ขาเด็ดขาดต้องสองขา
อืม หม้อฝึกไหม
แต่มันยากนะมันตัวหนักอะ
อืม
เราจะยกไหวเหรอ ต้องฝึกแบบเรายกก่อนแล้วเดี๋ยวมันทำเองได้
อืม
ปึ้งปึ้ง มาอยู่
เขาทำเพลงว่า ถงลี่
ไม่ใช่
ใช่ไหม
เออใช่ใช่ถงลี่
เอามาเขียนค่ะ
คิดดูว่าหนูสามารถมันนอนกับโม่อะไม่ไม่ต้องนอนบนเตียงอะ
ได้
จริงเหรอ
หนูว่าได้
ตามไม่ได้เสียใจด้วยบ๊ายบาย
ทำไม
เดี๋ยวไปนอนทับโม่ทำไงเนาะ ฟ้ายิ่งนอนดิ้นอยู่
ป๊า
หนูก็นอนดิ้นหนูทับโม่แน่ๆขนาดแคมูลยังโดนเข่าศอกทั้งคืนเลยค่ะ
โอ้ยน้องพิมนะ นอน โดน โดน เตะถีบศอก เข่าทับ ขนาดที่กว้างนะยังมาเบียดเบียด มีอยู่วันหนึ่งคุณแม่ก็แค่ลุกมาเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเท่านั้นกลับไป ไม่มีที่นอนเหลือแล้วเพราะลูกก็มาพาดพ่อก็มาพาดที่
เฮ้ยพ่อไม่เกี่ยว
ของที่ตัวเองก็มีตั้งเยอะตั้งแยะมันลุมอยู่ตรงกลางแม่ ไม่มีที่
จริงเหรอเด็กจิ๋วรู้ตัวไหม อ่าบ๊ายบายค่ะ
นอกจากเด็กjew Chill Out แล้วไม่มีอีกตั้งสี่ช่องนะคะช่องที่หนึ่งค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะ ช่องที่สองช่องเด็กจิ๋วแอนด์ด็อกเตอร์กอนค่ะช่องที่สามค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่สี่ค่ะ Small World นะคะ มีตั้งสี่ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย